สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมบำรุงรักษาดูแลระบบเครื่องยนต์นะครับคันนี้ Toyota Vigo เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับมาด้วยการวิ่งดับนะวิ่งไปแล้วดับดับกลางอากาศเลยนะแล้วก็ สตาร์ทติดใหม่ อ่าสตาร์ทติด ขึ้นมาใหม่อ่าก็ใช้งานได้เหมือนเดิมวิ่งไปอีกสักพักก็เป็นอีกนะครับ เบื้องต้นเราจะนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบนะครับไปดูด้านในกันนะครับว่าเราเจออะไรบ้างนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo ปี ศูนย์ห้า นะครับ หนึ่ง เค ดี ดีเซล เอ๊ะไม่น่าใช่นะครับ ลองดู ฮะบอกผิดนะ คันนี้เป็น เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะฮะเป็น หนึ่ง เค ดี อ่าเครื่องไม่หลอกเราอยู่แล้วนะพอเข้ามาตรงรุ่นเลยนะครับ คันนี้ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์บนหน้าปัดไม่มีนะครับ นี่คันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะฮะอ่ารอบที่อยู่ หนึ่งพัน นะ เบื้องต้นผมจะลองอ่านโค้ดดูก่อนนะครับในรถคันนี้นะ ขึ้นมาว่าไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ด ไม่มีโค้ดนะ แต่เครื่องยนต์ดับเองนะเราสันนิษฐานเบื้องต้นเลยนะคันนี้นะน่าจะเป็นที่ scv วาล์ว นะที่จะดับเองได้นะแล้วก็ สตาร์ทขึ้นมาใหม่ก็ใช้ได้นะครับ ไปดูหน้าตา scv วาล์ว ที่เราสันนิษฐานนะครับ คันนี้อยู่ตรงนี้แล้วซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ วาบมองเห็นไหมเอ่ย scv วาล์ว อยู่ตรงนี้นะครับ ผมเปิดแฟลชให้ดูสิ ซูมให้ดูอีก นี่นะ มองเห็นนะ scv วาล์ว ตัวนี้เป็นตัวสั้นนะตูดสั้นอ่าชอบมีปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าอยู่นะ ต่อไปเราจะเปลี่ยน scv วาล์ว ตูดยาวนะใส่นะคันนี้น่าจะจบปัญหาเรื่อง วิ่งดับนะครับ วิ่งดับกลางอากาศนะ เปลี่ยน scv วาล์ว เสร็จเราจะทำการ supply อ่า supply หรือว่า reset ระบบใหม่นะในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราถอด scv วาล์ว ออกมานะฮะ งานนี้เป็นงาน service นะฮะซ่อมบำรุงรักษานะครับ ทางที่ดีนะเราก็ต้องดู ค่าหัวฉีดหน่อยนะครับ ดูค่าหัวฉีดหน่อยมีปัญหาไหมถ้ามีปัญหาเราจะแนะนำให้ เอฟ ซี ของเรานะ ทำการ ล้างหัวฉีดด้วยนะฮะ ค่าหัวฉีดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับผม อ่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ รถคันนี้วิ่งมาที่ สองแสนกว่าจะสามแสนแล้วนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะ scv วาล์ว นะครับ คันนี้เราจะทำการหนึ่ง เปลี่ยน scv วาล์ว นะฮะ กรองโซล่านะฮะแล้วก็ทำการล้างท่อร่วมไอดีนะฮะแล้วก็ล้างหัวฉีดนะครับคันนี้ จัดไปนะครับ เนาะมาดูกันต่อนะครับ อันนี้ เอฟ ซี แจ้งนะว่า เช็คเปลี่ยนปลายหัวฉีดไปเลยนะครับ มาดูนะว่าหัวฉีดคันนี้ฉีดยังไงนะ เนี่ย นี่นะ ไหลกลับไวนะฉีดได้ไม่ดีนะ เดี๋ยวมาดู อ่าหลังจากที่เราเปลี่ยนปลายเสร็จนะครับ จะฉีดดีขนาดไหนฮะ เอา เนี่ย หลังจากที่เราเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ มาดูไหลกลับนะไหลกลับช้ามากนะของเดิมเขาไหลกลับไวนะครับ อาการของหัวฉีดตันนะประมาณนั้นอึ๊บ กดให้ดูที อืมเห็นไหม ไหลกลับลงช้านะครับ ทีนี้มาดูการฉีดนะ ว่าจะเป็นละอองสวยไหมของเดิมเขาออกเป็น นี่นะ เห็นไหมครับ ชัดเจน เราเทสหมดแล้วทั้งสี่หัวนะครับต่อไปก็ จะนำไปประกอบนะครับ เปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนป้ายหัวฉีดนะ ทั้งสี่ต้นเลยสี่หัวเลยนะครับ เทสแล้วเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ พร้อมประกอบนะครับผม รอดูรอชมรอตามนะครับคันนี้นะ ฮะ ไปต่อนะครับ เราถอดออกมาแล้วนะ scv วาล์ว นะ scv วาล์ว นะ Toyota คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่ง เค ดี นะ เบื้องต้นพูดผิดไปเป็น สอง เค ดี นะ ตัวนี้เป็น หนึ่ง เค ดี เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ตัวที่นำมาใส่ใหม่เป็น scv วาล์ว ตูดปั๊มตัวยาวนะ เนี่ยสั้นกับยาวนะ อายุงานของตัวนี้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลก็ควรเปลี่ยนนะ แต่ตัวยาว จะทนกว่านะ ใช้งานได้นานกว่านะ แล้วก็เปิดปิดน้ำมันได้ดีกว่านะครับ เวลาเปลี่ยนอ่าเราต้อง supply ปั๊มใหม่ทุกครั้งนะครับ เพื่อให้มันเรียนรู้กันนะฮะ ก็จะ ประกอบเข้าไปนะ โอเค เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะสตาร์ทเครื่องยนต์เดินเบา เครื่องยนต์ไม่สั่นนะนิ่งกริบเลยเสียงเงียบกริบเลยนะครับ คันนี้นะ เพิ่มเติม มีเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับผม เปลี่ยนปลายหัวฉีดแล้วก็ scv วาล์ว นะใช้ตัว ยาวใส่เลยนะครับ ตรงนี้นะ ที่เปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับชัดเจนนะครับ แล้วก็กรองโซล่า อ่า ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะเปลี่ยน scv วาล์ว เสร็จแล้วนะเราก็จะทำการ learning หรือว่า supply pump นะประมาณนี้นะก็จะใช้เครื่อง สแกน เข้าไป ทำการ learning pump หรือว่า supply pump นะครับผมใน Toyota Vigo 1kd คันนี้นะครับ อ่าเราไปดูวิธีการ supply pump กันนะครับ คันนี้เป็นปีศูนย์สี่นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ วิธีการ supply นะ ไปที่ Engine นะครับ ตกลงนะครับ ไปดู Special Function นะครับ นี่ จะมีต่างๆเนี่ย Supply Pump นะบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้นะ ตึก เราก็กดตกลงนะครับ นี่นะ สตาร์ทเครื่องอยู่นะแสดงว่า นี่เราเปิด on อยู่นะเขาบอกให้เราเปิดกุญแจ on นะเราก็สตาร์ทเครื่องอยู่ก็ on อยู่แล้วนะครับตกลงนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับวิธีการ supply pump นะฮะ ไม่ยากนะครับเพราะมันมีเครื่องมืออยู่แล้วนะนี่ไง กดตกลงนะครับ นี่ จบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมจะออกไปวิ่งทดสอบกันนะว่าคันนี้จะมีเสียงเกกวิ่งวูบ หรือว่าดับกลางอากาศหรือไม่นะกับอาการที่มาคือเครื่องยนต์ เขกก่อนที่จะดับนะครับ อ่าเดี๋ยวออกไปทดสอบด้วยกันนะครับ ก่อนจะออกไปวิ่งก็ต้องเก็บเครื่องมือก่อนนะครับผม เอาเครื่องสแกนออกเลยนะครับ จบเรียบร้อยเดี๋ยวไปวิ่งกันครับ สำหรับคันนี้นะ มีอีกนิดนึงนะ ไฟทีเบลกระพริบ แล้วก็หน้าปัด อ่า ไฟไม่ติด อ่าวัดรอบไม่ขึ้น นะครับ คันนี้เราจัดการซ่อมหน้าปัดให้ด้วยนะฮะ อ้าวคันนี้ผมวิ่งออกมาลองนะ นี่ฮะความเร็วที่หนึ่งร้อยนะ ช่วงนี้รถเริ่มเยอะนะเพราะคนเริ่มออกมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วนะครับผม อ่าโหออกมาในวิ่ง ใส่เกียร์วิ่งปูดปาดเลยวิ่งนิ่มเลยนะคันนี้นะ อ่า นะ ทดสอบแล้วนะครับวิ่งปูดปาดเลยนะครับคันนี้ ปูดปาด เหยียบขึ้นได้ดังใจเลยนะเพราะเราเปลี่ยนปลายหัวฉีดใหม่นะครับอัตราการฉีดดีมากนะ ต่างจากของเดิมนะครับผม อ่าแล้วก็ scv วาล์ว นะเปลี่ยนเป็นตัวยาวนะครับจากอาการที่มาคือวิ่ง ไปบางครั้งดับเองนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตูดยาวแล้วก็ทำการ supply ปั๊มให้ใหม่นะฮะ พร้อมส่งงานนะจบเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับคันนี้นะฮะ มานะ ก็ สำหรับคลิปที่เราทำออกมานะครับ ท่านใดที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube นะอู่แง้เจริญการช่างแล้วก็ ทาง Facebook ก็อู่แง้เจริญการช่างนะครับ ก็ อย่าลืมนะช่วยเป็นกำลังใจให้เรานะเพื่อทำคลิปดีๆออกมานะบอกกล่าว ถึงปัญหาของรถแต่ละรุ่นละรุ่นนะฮะเราก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม จบแล้วกับวีโก้คันนี้นะครับ กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.